แมวบ้านไหนเขาเดินกันเป็นมั้งไหมเนี่ย
ทำไมฮะ
แมวบ้านนี้มันเดินไม่เป็นเลยมันวิ่งเลย ไอไอแมวบ้านนี้นะวิ่ง ถ้าจะทำคลิปหลับ
เฮ้ยแม่มาพูดอย่างนี้ฮะ
พูดอย่างนี้แหละเอ๊ะมันเดินไม่เป็นนี่ไงวะอยู่ๆอะไรแพ้วขาไปอยู่ๆอะไรแพ้วหัวไปเว้นกรรมจริงๆเลย เดินมั่งสิลูกเดินเป็นไหมเนี่ย
ยังไม่เป็นฮะวิ่งเป็นอย่างเดียวฮะเนี่ย
<laughs> วิ่งเป็น วิ่งเป็นอย่างเดียว น้องนีนน่ะ
ครับผม
อุ้มไม่ได้แล้วนะ
ผมจะเป็นหนุ่มแล้วฮะ
อุ้มไม่ได้เนี่ยเขาถ่ายคลิปอะไรมาอุ้มเขางี้ไม่ได้ดีแล้วมันหลับอ่ะ เอฟ ซี รู้ไปเลยว่าไม่ได้ทรมานสัตว์หรอกเพราะว่าเขาสัตว์ตื่นสัตว์จะเป็นอย่างนี้ แต่ไม่จะไปทำบุญนะลูก
นะฮะ
ครับเออ เอาไปไหมเดี๋ยวแม่เอาบุญมาฝากนะ
ไปด้วยฮะผมอยากไปทำบุญกับแม่ฮะ
โอ้โหดีจังเลยกูรอมานานแล้วใครจะไปทำบุญด้วยนะ
ผมอาสาไปฮะ
เอ๊ะอันนั้นไปถวายหลวงพ่อหลวงพ่อเปล่าพ่อเขาก็มีแมวนะ นะที่มาของการเดินไม่เป็นไง
นะฮะ
ครับ